สวัสดีครับ วันนี้พบกับภูมิใจนะครับ วันนี้นะครับภูมิใจก็ได้ไปดูคลิปหนึ่งมานะครับ ซึ่งเขาก็บอกมาว่าเราสามารถทำน้ำแข็งจากน้ำแล้วก็แพมเพิร์สได้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆเดี๋ยวก็เชื่อแหละ แต่ภูมิใจอยากลองพิสูจน์ให้เห็นกับตาครับว่ามันจะทำได้จริงไหมนะครับ โดยที่ เราจะต้องเริ่มด้วยการนี่เอาแพมเพิร์สนะครับมาตัดเพื่อเอาผงข้างในของแพมเพิร์สซึ่ง ภูมิใจจากที่ภูมิใจสัมผัสดูนะมันน่าจะเป็นด้านหน้าเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย แต่ด้านหน้าเนี่ยมันเหมือนจะมีผงผงผงซึ่งผงเนี้ยนะเท่าที่ภูมิใจเดานะมันน่าจะทำให้ ตัวฉี่หรือขี้เนี่ยมันเหมือนไม่ล้นหรือว่าล้นออก มาตัดกันเลย นี่ นี่ นี่เรียบร้อยมา ว้าวทุกคนดูในนี้สิมันเหมือนเป็นสำลีเลย แล้วก็เหมือนว่าจะจับแล้วมีโอ้ยมีเม็ดเม็ดอยู่เม็ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแบบนี้ เม็ดนี้แหละที่เขาบอกว่าเราจะต้องเอามาใช้ ซึ่ง เจ๊ก็งงว่ามันจะเป็นน้ำแข็งยังไงนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเราก็ต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นนะ ผงออกมาแล้ว
โอ้ผมไม่ลงแก้วเลย
ผงลงเต็มโต๊ะแล้วเนี่ยโอ้ว้าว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 โอเคครับทุกคนหลังจากเมื่อกี้นะครับเราได้ตัดแพมเพิร์สออกมาแล้วนะครับซึ่งเราก็ได้ผงแบบนี้มาเป็นเม็ดเม็ดเนี่ยเหมือนเกลือแล้วก็เหมือนน้ำตาลแต่น่าจะเป็นเกลือมากกว่าเพราะเกลือเนี่ยมันจะเม็ดเล็กกว่าน้ำตาลใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมัน
Okay.
น้อยมากๆซึ่งก็ไม่รู้มันจะกลายเป็นน้ำแข็งได้ไหมเพราะว่ามันน้อยแบบน้อยมากๆแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราแค่มาพิสูจน์เราไม่ได้จะให้มันเป็นน้ำแข็งจริงๆก็เขาบอกว่าต้องใส่น้ำลงไป นี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะทุกคนเราจะต้องใส่น้ำลงไป เราใส่ลงไปแค่นี้นะทุกคนเรามาดูปฏิกิริยาของมันกัน เฮ้ยโอ้เฮ้ย เฮ้ยมันพองขึ้นทุกคน แบบเขาเรียกว่ายังไงอะแบบ ไม่น่าเชื่อแต่มันก็ไม่ค่อยเหมือนน้ำแข็งเท่าไหร่นะ เฮ้ยเดี๋ยว คุณใจรู้แล้วว่า ทำไมเขาต้องพูดว่าเหมือนสาคู ผิวสัมผัสเหมือนสาคูเลยอ่ะ นี่ทุกคนดู ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวต้องลองจับดูก่อนเขาบอกว่าเป็นน้ำแข็งใช่ไหมมันจะเย็นไหม มันเย็น เรียกว่ายังไง เหมือนมันพองตัวขึ้นแล้วเป็นแบบ เหนียวเหนียวเหนอะเหนอะ แล้วน้ำเนี่ย ไม่ค่อยเหลือน้ำแล้วเหลือกลายเป็นเม็ดแบบนี้เลยนะเหมือนสลามเลยอะแต่แบบมันไม่ได้เหนียวแบบ จับตัวแบบสลามเลยก็คือยังงงอยู่ว่า เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าพวกนี้ มันกลายเป็นสาคูจริงๆ แต่เป็นไม่ใช่สาคูดิเป็นน้ำแข็งจริงๆ แต่ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันกลายเป็นน้ำแข็งได้ไง เพราะว่าไม่เคยเรียนด้วยเรื่องนี้ ก็เป็นว่าวันนี้ถือว่าสำเร็จนะครับในการทำ น้ำแข็งคลิปหน้ามันจะทำอะไรก็อย่าลืมติดตามกันชมกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้มันก็เป็นอะไรที่ รู้สึกสนุกแล้วก็เละมากๆ ไปละบ๊ายบาย